สวัสดีค่ะพี่น้องขอบพระคุณพระเจ้าวันนี้นะคะ วันนี้เพลงที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำปลดปล่อยใจค่ะ ปลดปล่อยใจให้สะอาดและประกาศความมีชัยในพระเจ้า เพื่อนจิตญาณเพื่อนร่วมโลกแสนเศร้าโศกล้มตายกัน นั่นคือเพราะไม่เชื่อพระเจ้า เปิดตาใจให้สว่างทางพระวิญญาณ ด้วยไฟคอยรีบกลับใจ ถึงหลักชัยไปสวรรค์นั้นทุกคน เร่งบำเพ็ญดวงจิต พึ่งพระคริสต์ทุกมวลชน เพื่อหลุดพ้นการเวียนว่ายได้ชีพนิรันดร์ ฮาเลลูยาเอาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเอาฮาเลลูยา โลกนี้จะมีความสุข เพราะทุกคนมาบำเพ็ญธรรมกันทั่วโลกาพาสุขสันต์จนภายนั้นและให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียง ลงมาก็อย่าหวาดกลัว เพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี้คุ้มครองนะแม่เออพระเจ้านี้คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยา วันนี้ พระคำที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ 2:30 เพราะวันนี้ต้องไป โบสถ์นะคะ ไปสอนพระคำด้วย1 เปโตรบทที่2ข้อ1นะคะ Therefore laying aside all malice malice แบบมุ่งร้ายหรือประสงค์ร้ายนะคะ all deceit หลอกลวงค่ะ hypocrisy แปลว่าการหลอกลวงค่ะ envy การอิจฉาริษยาค่ะ and all evil speaking การพูดเสียดสีทั้งหลายหรือพูดชั่วร้ายทั้งหลายนะคะ เราไม่ทำนะคะ พี่น้อง แปลเป็นไทยทั้งหมดได้ว่าเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลาย จงละความชั่วทั้งปวง การอุบายต่างๆ ความไม่จริงใจ ความริษยา และการพูดส่อเสียดทั้งหลาย อาเมนฮาเลลูยา แต่งเป็นกลอนโดยขอพระวิญญาณทรงนำและอาจารย์ฟูให้แต่งเพื่อแบ่งปันขอบพระคุณพระเจ้าและอาจารย์ฟูด้วยเจ้าค่ะละเว้นความชั่วทั้งสิ้น ไม่ดูหมิ่นใครด้วยใจริษยา มีความจริงใจในทุกเวลา อย่ามีวาจาส่อเสียดผู้ใด วาจาที่ออกมาต้องเป็นคำพูดที่ไพเราะสุภาพอ่อนโยน โดยขอพระวิญญาณทรงนำนะคะ เพลงพระเยซูค่ะ องค์พระเยซูทรงเอ็นดูมีพระเมตตา ทรงครองใจในโลกาทุกภาษาร่วมมาสรรเสริญ พระนามเกิดไกลทั่วฟ้าชาวโลกมารวมใจดำเนิน เทิดพระเกียรติทรงพระเจริญทั่วฟ้าสรรเสริญเปล่งเสียงอาเมน ผู้ใดที่มีปัญหาพระองค์เยียวยารักษาไม่เว้น ผีซาตานหลุดออกกระเด็นทั่วโลกได้เห็นกล่าวเป็นพยาน พระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดทุกคนเปลี่ยนใจกลับใจทุกท่าน พระองค์ทรงส่งพระวิญญาณทุกคนสำราญฮาเลลูยาอาเมนฮาเลลูยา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  พระเจ้าคุมภัยคุมพานคุมเจ็บคุมไข้คุมทั้งคนร้ายอย่าได้บีทาให้มีปัญญาและพระเจ้าอวยพรนะแม่เออพระเจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อาราก็ประกาศกุรโกภาษาพระวิญญาณค่ะปะกาลตุโกโฟริกสามารถพูดได้ทุกคนแปลได้หมดค่ะประกาศกุรโกพระเจ้าประทานให้ทุกคนรัตโกโฟริกซีดกุรโกโฟริกซีดกุรกะ วันนี้พระเจ้าทรงสอนว่ารัตโกโฟริกเซท่านทั้งหลายจงละความชั่วทั้งปวง ชั่วด้วยกายวาจาใจเราชั่วทั้งหมดให้ละเว้นหมดนะคะประกาศกรอุบายต่างๆคิดหลอกลวงเพื่อน โดยความไม่จริงใจประกาศโกสิโกโกโฟโดยความริษยากันรัตโกโฟเรเกซีโกโกไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดหยาบคายไม่พูดว่าร้ายเพื่อนปะกาลคซีโกโกโฟเรเกซีโกโกโฟพระองค์ทรงสอนเช่นนี้เราต้องปฏิบัติตามนะคะลักษกะใน1เปโตรบทที่2ข้อที่1พี่น้องอ่านและต้องจำด้วยเจ้าค่ะวลตโกฟอนังกซีดุกโกฟอรกซี วันนี้ขอให้รู้แจ้งแทงตลอดด้วยตัวเองทุกคนโดยขอพระวิญญาณทรงนำปะกัสกุโกโฟรกซีดุกโกโฟ ให้ถึงจุดหมาย ถึงหลักใจทุกคนที่จะไปสวรรค์กันทุกคนได้ลัตโกโฟรเกซีดุกโกโฟทุกขณะจิตไม่ว่าหลับหรือตื่นหรือเดินทางไปไหนรโกสิกโกโฟมีพระวิญญาณทรงนำอาลัตโกโฟรเกซีติดสนิทกับพระคัมภีร์ติดสนิทกับพระเจ้าลัตโกโฟรเกซีรโกโกและท่านจะก้าวเท้าไม่ผิดพลาดวารกซีรโกโกโฟรเกซีปากเป็นพรปากศักดิ์สิทธิ์ปากมีฤทธิ์พูดแต่พระคำจงจดจำพูดจากคำหวานเพราะไม่ทะเลาะกันนะคะประกาศโกโกวันนี้ขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าเถิดเจ้าค่ะขอบพระคุณพระองค์กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ